ทีนี้เรามาดูกรณีตัวแปร2กลุ่มนะคะ จะแบ่งออกเป็น ไม่อิสระจากกันแล้วก็อิสระจากกัน กรณีที่ไม่อิสระจากกัน ก็คือ2กลุ่มนั้นนะมี ความเกี่ยวเนื่องกัน นะคะ อย่างเช่นกลุ่มเดิมวัดออกมา2ค่า เช่นสอบก่อนและหลัง สอนนะคะ แล้วก็กรณีที่ คนเหมือนกันจับกันเป็นคู่คู่ หรือไม่ก็อย่างกรณีเป็นคู่แฝดนะคะ สูตรที่ใช้ในการคำนวณนะลูก เมื่อ t เป็นค่า stat ที่หนูต้องการ d เป็นผลต่างระหว่างคู่ และ n เป็นจำนวนคู่หรือคะแนน อย่างเช่น ผู้วิจัยทดลองสอน แบบ ร่วมมือ LT นะคะ กรณีกลุ่มตัวอย่าง 10 คน วัดความรู้ก่อนและหลังเรียน นะคะ ความเชื่อมั่นที่ 99% นะคะ คะแนนที่ออกมาดังตารางนะคะ ครูให้ x แทนคะแนนก่อนเรียน และ y แทนคะแนนหลังเรียน ขั้นที่ 1 ให้นักศึกษาเขียนสมมติฐานขึ้นมาลูก ให้ s0 มิว y เท่ากับมิว x และ h1 มิว y มากกว่ามิว x คะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ที่อัลฟาเท่ากับ 0.01 ทีนี้นักศึกษาก็คำนวณลงในสูตรนะคะ ดูคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนที่ได้มา 14 กับ 15 ต่างกัน 1 d กำลัง 2 ก็เท่ากัน 1 แล้วนักศึกษาก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆ 10 กับ 8 ต่างกัน 2 2 2 เป็น 4 เสร็จแล้วนักศึกษาก็ซัมออกมา ซัม d แล้วก็ซัม d ยกกำลัง 2 เมื่อได้ค่ามานักศึกษาก็ไปแทนค่าลงในสูตรเลยลูกซัม d 55 และแทน n 10 นะคะ ซัมของ d ยกกำลัง 2 ก็คือ 437 และซัม d ทั้งหมดยกกำลัง 2 ก็คือ 55 ยกกำลัง 2 n ลบ 1 ก็คือ 10 ลบ 1 แล้วนักศึกษาก็คำนวณออกมาลูก ได้ค่า t ออกมาคือ 4.50 ขั้นต่อไปนักศึกษาไปเปิดตารางนะคะ หาค่าวิกฤตของ t df เท่ากับ n ลบ 1 ก็คือ9ลบ 1 อัลฟาเท่ากับ 0.01 กรณีหางเดียวนะคะ เพราะนั้น df เท่ากับ 9 อัลฟาเท่ากับ 0.01 ลากมาบรรจบกันได้ 2.821 แล้วนักศึกษาก็เอาค่า t ที่คำนวณได้นะคะไปเทียบกับค่า t วิกฤต t ที่คำนวณได้คือ 4.5 t วิกฤตคือ 2.821 นั่นก็คือค่าที่คำนวณมีค่ามากกว่า t วิกฤตจึงปฏิเสธสมมุติฐานหลักนะคะและยอมรับสมมุติฐานตรงข้ามนั่นก็คือค่าเฉลี่ยของคะแนนหลังเรียนมีค่ามากกว่าค่าเฉลี่ยของคะแนนก่อนเรียนจึงสรุปได้ว่าผลการสอนแบบนี้ทำให้ผู้เรียนมีความรู้เพิ่มขึ้นแบบฝึกทักษะนะคะผู้วิจัยอยากรู้ว่าวิตามินชนิด A มีผลต่อการมองเห็นของสายตามนุษย์หรือไม่จึงทดลองกับกลุ่มทดลองจำนวน 12 คนโดยวัดสายตาก่อนให้วิตามิน A แล้วให้ทานวิตามิน A เป็นเวลา 6 เดือนนะคะ และผลก็ออกมาผู้วิจัยคาดว่าวิตามินนี้จะทำให้ความสามารถในการมองเห็นเพิ่มขึ้นนะคะที่อัลฟาเท่ากับ 0.05 หรือความเชื่อมั่น 95% นั่นเองผลการทดลองออกมาตามตารางนะลูก กำหนดให้ A แทนสายตาก่อนทานวิตามิน และ B แทนระดับสายตาหลังการทานวิตามินนะคะ ขั้นที่ 1 สมมุติฐาน S0 เขาบอกว่าก่อนกับหลังนี้ไม่ต่างกันนั่นก็คือมิว A เท่ากับมิว B แต่ผู้ทดลองบอกว่ามิว B มันมากกว่ามิว A นั่นก็คือ หลังจากทานแล้ว สายตาดีกว่าก่อนทานที่อัลฟาเท่ากับ 0.05 ทีนี้มาคำนวณนะคะ ครูยกข้อมูลลงมาตรงนี้ นะคะก่อน กับหลังต่างกันเท่าไหร่ผลต่างก็คือ d แล้วจับ d ยกกำลังสองลูก เสร็จแล้วเอามาแทนค่าในสูตร นะคะ sum d 9 n 12 sum d ยกกำลังสอง11 sum d ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ9ยกกำลังสอง n 12ลบ1แล้วนักศึกษาก็คำนวณออกมาลูก นั้นค่า t ที่ได้คือ 4.19 แล้วนักศึกษาก็เอาไปเปรียบเทียบกับค่าวิกฤตนะคะ df เท่ากับ n ลบ1 12ลบ1เท่ากับ 11 ที่อัลฟาเท่ากับ 0.05 อัลฟา 0.05 df เท่ากับ 11 หนูลากมาบรรจบกันที่ 1.796 แล้วก็เอาค่าที่ได้ไปเปรียบเทียบกับค่าวิกฤต ค่าวิกฤตที่หนูคำนวณออกมาได้คือ 4.19 นะคะ ค่า t ตารางเท่ากับ 96 ค่าคำนวณมีค่ามากกว่า ที่ตาราง จึงปฏิเสธสมมุติฐานหลักที่ว่ามิว A เท่ากับมิว B และยอมรับสมมุติฐานตรงข้ามที่ว่า มิว B มากกว่ามิว A ซึ่งนั่นก็คือวิตามินชนิด A มีผลต่อการมองเห็นของสายตา ให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัดนะคะ